เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้มา
ฮะซอมบี้มาเอาไงดีอะโม
อะซอมบี้ไหน
ทำยังไงดีครับที่จะช่วยจัดการซอมบี้ได้อะครับ
ไหนซอมบี้
ไม่รู้แกก็ลองออกไปด้านนอกดูสิโคตรเยอะเลย
ไหน ไอ้โมจริงๆด้วยซอมบี้เต็มไปหมดเลยโอ้ยโม
ตะวันนี้ไว้ฉันทำอะไร
ใช่
โอ้ตรงนี้หน้าต่าง
คุณครับตะวันเอาไว้ทำอะไรครับทานตะวันอะ
มันจะมีทันตะวันให้อ่ะลองไปดูลองไปดู ไอ้แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์
ได้ครับได้ครับโอเค แล้วไงต่อครับเอาแสงพระอาทิตย์นี้ไว้ไหนต่อครับ
แล้วจากนั้นเอาไปแลกเป็น พืชเป็นพืชเป็นพืชใช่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 พืช
เอานี่ไงตัวค
ซอมบี้กลัวพืชุ
ณด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นี่เอาไปใช้
โอเคได้ครับ ได้แล้วครับแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อครับคุณ
เอาไปวางไว้หน้าบ้าน
โมเราต้องทำการแลกไอเนี่ยจากทันตะวันอ่ะเอาไปแลกกับคุณคนนั้นแล้วก็ทำการวางเราต้องช่วยเขา เอ้ยซอมบี้
ได้เลย
เอ้ยซอมบี้มาโหเอาไงดีอะเยอะไปหมดเลย
โอ้
เก็บทานตะวันแล้วโม คุณไม่ต้องห่วงนะคุณไม่ต้องกลัวนะคุณ
แล้ว
ผมจะช่วยคุณออกจากที่นี่ให้ได้เฮ้ยตอน
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่ต้องกลัวนะแลกเลย
แล้วเอาไปวางเลยดิ
ไหน โยนมาโยนมา
แรงเรียบร้อย
โอเค วางแล้ว นี่ไงนี่ไงกลับไปเลยโหโอ้ซอมบี้เพียบเลยโม
ตาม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 ไปก่อน
โอ้ จัดการมันจัดการมันพวกซอมบี้ เฮ้ยไปเร็วโม
อย่าเข้ามานะ
อย่า ตี แลก โอเค แลก คุณครับเฮ้ยซอมบี้บุกมาเยอะแล้ว
ครับ เฮ้ยก็รีบไปวางเธออย่าเพิ่งพูด
โอเคครับโอเค
ตามมันไม่ไหวแล้วนะ
โมตีเลยโม พี่วางละวาง ตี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 นี่ไงนี่ไงแก ออกไปจากที่นี่เลยนะ อย่าเข้ามาบ้านของคนคนนี้นะ ตีตี ตีตีตีจัดการเลยแตงโมแตงโมจัดการเลย
แตงโม
จัดการมันมาใส่อัดเลยอัด เฮ้ยเรียบร้อยโม โอเคงั้นเราแลกทันตะวันก่อน โอเคเราได้พระอาทิตย์มาแล้ว โมหรือโมแลกให้พี่นะเดี๋ยวพี่ทำการวางให้เอง นี่กัดเลยเสียงอะไรอ่ะ
ได้เลย อ่ามันอยู่ข้างนอก <laughs> เข้าบ้านไม่ได้
ใช่เหรอตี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 นี่โอเคหลบแล้ว
<laughs>
โอเค โอเค โม
ทำไปละ
โอเคกินไปเลย กัดมัน งับ งับ งับ
โอเครีบรีบเลย
งับ งับโอเคพี่ได้ผีวิญญาณด้วยผีวิญญาณด้วย
คืออะไรมา
โมพี่ขอน้ำแข็งหน่อยพี่ขอน้ำแข็งหน่อยน้ำแข็งน้ำแข็ง
ผีวิญญาณผี ดูน้ำแข็งใช่ไหมได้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 
โอเคเอาอันนี้ไปแลกให้พี่หน่อย คุณไม่ต้องกลัวนะคุณ ซอมบี้เริ่มตายหมดแล้วครับ
เออครับผม
ไม่เป็นไร
ครับครับ
โอเคนี่ไงน้ำแข็งน้ำแข็งนี่แหละจะทำให้พวกซอมบี้อ่ะหนืดกันโอเค
โอเค
เอาเลยจากการยิง ยิงมัน เออลบ ยังไงตีมันตี ตีนี่ โหโมไม่กินเนี่ยซอมบี้เยอะมากเลยโม ตอนนี้เราปลอด
แล้วซอมบี้เหรอ
ใช่ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วโม โอ้ยซอมบี้ไปแล้ว โมแลกน้ำแข็งให้พี่หน่อยน้ำแข็งขอน้ำแข็งเอานี่มาให้พี่ก่อนก็ได้
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ใช่ขอน้ำแข็งอีกโอ้ยมันจะกัดพี่
แตก
แตก โอเค
น้ำแข็ง
นี่ไงอย่าเข้าบ้านมานะถ้าเกิดว่าเราเข้าบ้านแล้วถ้าคนในบ้านถูกกินน่ะเราจะแพ้นะเราต้องป้องกันให้คนในบ้านปลอดภัย
ได้เลยอีเอาไป
โอเคโมพี่ขออีก น้ำแข็งอีก โอเค
ได้
น้ำแข็งน้ำแข็งนี่แหละจะทำให้พวกซอมบี้อ่ะหนืดกัน
เราจะไม่ตั้งชื่อเรียกมันหน่อยเหรอให้น้ำแข็งอย่างนี้
เรียกว่าผักไอซ์แล้วกันผักน้ำแข็งพูดตรงๆเลย
ผัดไอซ์
นี่โมพี่ได้แล้วเอานี้ไปแลก ขอน้ำแข็งอีกขอน้ำแข็งอีก
โอเคโอเค
โอ้แตงโมมันบังอ่ะตีไว้ก่อน มันมีตัวไหนบ้างอ่ะโม คุณครับมีตัวไหนบ้างครับ
เหมือนจะมี
เออ
ตัว เฮ้ย
นี่ไงแตงโมน้ำแข็ง
มีระเบิดด้วยมีเอาระเบิดไหมเอาระเบิดไหมใช้50
50บอสระเบิดนี่ไง
ใช่ใช่
5เฮ้ยเอาระเบิดก็ได้เนี่ยโมมี50ไหมพี่ขอระเบิดหน่อย
นี่มี65
โอเค นี่ไงเราได้ระเบิดแล้ว ปุ๊บ ได้ระเบิดแล้วด้วย นี่พวกซอมบี้ไม่รอดแน่
ระเบิดนี่มันจะระเบิดยังไง
วางเลยบาซูก้ายิงมัน ตุ้ม
ไหน มันไม่
ตุ้ม
เห็นมันตุ้มเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันนี่ไงมันยิงไปแล้ว ดูดินี่
โอเค
โดนไป โห เรียบร้อยซอมบี้หมอบ แค่นี้เราก็หลุดพ้นแล้วมันวางไอ้น้ำแข็งด้วยวางวางแล้วก็วางนี่
อุ้ย
เรียบร้อยโมมีแตงโมน้ำแข็งปะ
กำลังทำ
โอเคพี่ขอแตงโมน้ำแข็งหน่อย
ได้
แตงโมน้ำแข็ง อ๋อ วิธีครับแตงโมน้ำแข็งทำไงอ่ะ
อันนี้ เหมือนจะให้เขาแตงโมมาก่อน
ก็ อ๋อครับแตงโมมาก่อนใช่ไหม แล้วก็
ใช่ค่ะ
เอาไปคราฟแตงโมน้ำแข็งต้องการอีก 10 อัน
ใช่ มันต้องใช้แตงโมแล้วก็ใช้พระอาทิตย์เสริม
ได้ครับ งั้นแล้วก็เอาไปแลกกับ ได้แล้วเฮ้ย
ไปไปรีบไปวางเร็วไป
ได้ครับได้ครับ
อันนี้
เฮ้ยแค่นี้เราก็จะช่วยคนในบ้านปลอดภัยแล้วเอาไปเลยเอาไปกินแตงโมน้ำแข็งจัดการ ปาอัดมัน ปาเนี่ยมันเดินหนืดแต่โมดูดิ ตอนนี้ซอมบี้ทุกตัวเดินหนืดหมดเลยอ่ะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วอ่ะ
ไหนเห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เลย
โอ้ยจะโดนตีช่วยด้วย โม ไหนๆเราก็ได้เปรียบแล้วแค่นี้ก็ซอมบี้ก็ <laughs> เอาเราไม่ได้แล้วพี่มีเรื่องที่อยากจะทำอ่ะ
ไหนไหนไหนทำอะไรทำอะไร
เราทำการแลกของอ่ะวางให้เต็มเลยไหมแล้วให้ซอมบี้อ่ะ ต้องกลัวเรา จะไม่ต้องกล้ามาบุกเราอีกงั้นเราไปแลกเลยแล้วเอามาให้พี่นะเดี๋ยวพี่ปลูกเอง
ได้ ได้เลย
โอเค
ได้เลยเอาตัวอะไรดีอ่ะ
เอาน้ำแข็งไงน้ำแข็งเอาน้ำเยอะเยอะๆเลยมันจะได้เดินหนืดจนให้มันแข็งหนาวตายไปเลย
น้ำแข็งตัวจำเลยใช่ไหมเป็น
ใช่ใช่ แล้วพี่ขอแลกก่อน
พืชน้ำแข็ง
เอาพืชน้ำแข็งไง
เอาไปเลย
ไหน โอเคงั้นโมไปแลกให้พี่หน่อยเอาพืชน้ำแข็ง
อยู่ข้างล่าง ได้เลย
นี่จะวางให้เต็มหน้าตักเลยบอกเลยว่า <laughs> พวกซอมบี้อ่ะ <laughs> ต้องแข็งตายแน่ๆเอาคืนพวกซอมบี้ซะ
เอาคืน ต้องเอาคืน
<laughs> ยิงไปเลยยิง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
<laughs> หมอบไปเลยสินะ โอเคยังไม่พอยังไม่สะใจพออีกโมต้องเอามาให้พี่อีก
ได้
เอามา
ได้เลย
แล้วพี่ทำการแลกไอ้นี่ก่อนทันตะวันก่อนโอเค
ไป
ไหน โอเคได้แล้วโห10 อัน <laughs> 10 อันนี้แหละทำให้แกต้องหนาว
ต้องเอาคืนให้อย่างสาสม
ใช่ต้องเอาคืน
หาบุกรุกพื้นที่
นี่ ไงนี่ไงวางวางวาง ยิงมันไปยิง ยิงซอมบี้ไปนี่ <laughs> แค่นี้อ่ะซอมบี้ก็บุกเราไม่ได้แล้วโมเอาอีกเอาอีกโมเอาอีก
ได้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 เลย
ขอไอ้พืชผักอีกอันหนึ่ง แล้วก็อีกแถวหนึ่งแล้วก็เอาแตงโมน้ำแข็งอีกแถวหนึ่งจะได้มันจะได้แบบแข็งตายไปเลยไงโม โอเค
เอาไป
เอา ไม่เอาพืชผักไม่เอาพืชผักเอาพืชผักเก็บเอาน้ำแข็งไงแล้วก็แตงโมด้วยแตงโมน้ำแข็งอ่ะ กับผักน้ำแข็งโอเค
ได้เลย
เอามานั้น แล้วพี่ทำการวางก่อน วาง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 นี่เรียบร้อย ยิงมัน อุ้ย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 ซอมบี้ฟันหลอเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
เดี๋ยว เราเรากลับมาละก่อน
ช่วยด้วย โม ผักมันไม่ฆ่ามันไม่ฆ่า โม โม ช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โมช่วยพี่หน่อย โมช่วยพี่หน่อยโมไม่ไหวแล้ว ซอมบี้เต็มไปหมดเลยหนีหนีกลับบ้านกลับบ้านไปด้วยจ้า
กลับไป
ไปแล้วจ้า
อ๋อ
เฮ้ยเอาดิแล้วจริงก็ฆ่าเอ้าทำไมน้ำแข็งไม่ทำงานเฮ้ยยิงดิเฮ้ยน้ำแข็ง
อันนี้ เอ๊ะ เอาจริงดิ
ยิง ช่วยด้วย คุณครับ
ฮะ
น้ำแข็งมันไม่ยิงอ่ะมันจะบุกมาแล้ว
มันเสียหรือเปล่านะนายดูดีๆนายดูดี
ฮะเสีย
มันเสีย เราต้องทำการตี
มันจะเสีย
ตีนี่ กระตุกกระตุกกระชากใจกระตุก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 ตื่นตื่นนี่ไงทุบทุบ ใช้การไม่ได้ทุบ เอ้ยมันแรงกัดมันแรงกัดมันแรงกัด
อ้าวเฮ้ย
โอเคโอเคทุบทุบทุบโอเคได้แล้ว โอเคโมพี่ขอไอ้นี่หน่อยดิไอ อะไรนะ ไอเป็นเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละแตงโมน้ำแข็งอ่ะมีเกียนอ่ะ
มันจะ
ขออีกเยอะๆได้ไหมแตงโมน้ำแข็งอ่ะขอเยอะๆเลย
โอ้ย
โอเค
ไม่เยอะอะไร
มันจะได้หนาวตาย วางเลยวางวางนี่ไง ปาไปอัดไป โอเคแค่นี้พวกซอมบี้ก็บุกเราไม่ได้แล้วโม เราจะชนะแล้วโมตีนี่ก่อนนี่หน้าแอปเบลตีไปตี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 นี่ไงนี่ไง
นะอยู่แล้ว
แตกยากจังวะ อือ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 นี่ไงหืม
ๆเฮ้ยพอหนุ่มมันไม่ตายเฮ้ยหนุ่ม
โห ใช่เหรอ
อ่าใช่มันไม่ตาย
เอ้า
อ่ะ
อ้าว
ตาย
เอ้าสิ่งประดิษฐ์ของฉัน
แต่มัน
เฮ้ย
ลิงประดิษฐ์
ขอโทษ เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยคุณเองครับ
เออโอเคถ้านายช่วยฉันฉันจะไม่โกรธนาย
โอเคครับ โอเคโมได้มาแล้วใช่ไหม นั้นพี่ขอวางอีก
ใช่ใช่
วางอีกวางอีกซอมบี้ไม่ต้องเข้าไปอีนี่นี่ เอาไปเลย นี่ดักตรงนี้ไว้แตงโมน้ำแข็งดักนี้ไว้ ทุบ โอเค เอาไปเลยจัดการมัน โอ้โห โมมันเต็มไปหมดเลยอะ
อะไรเต็มไปหมดซอมบี้เหรอ
ไม่ใช่ผักอะเต็มไปหมดเลย ซอมบี้ มันชนะเราได้ไหมเนี่ยโม พี่
ไม่น่า พวกเราเก่งเกินไป
มันน่าจะหนาวตายจนแบบแข็งโป๊กไปแล้วโม
ใช่พวกเราเก่งเกินไปใช่แล้ว
ใช่ซอมบี้แข็งโม
เออ สักพักมันอาจจะแบบ
อ่ะสักพักอะไรอ่ะ
<laughs>
สักพักแบบอะไรโม
นะคะน่าจะแบบ นะคะมันก็ได้จะแบบ แปลงร่างเป็นก้อนน้ำแข็ง
ใช่ดิโหดูดิมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลยดูดิ ไม่หนาวตายก็ให้มันรู้ไป
เราจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย
เออพี่กลัวแข็งว่ะพี่จะแข็งไหมเนี่ยเฮ้ยอย่ายิงกูนะ เดี๋ยวกูแข็ง ยิงมันดูดิตอนพี่เดินหนืดดูดิโอ้โหมีควันเต็มไปหมดเลย
ก็สองแง่สองงามดีนะ
โอ้ยโมพี่ว่าซอมบี้อ่ะ แค่นี้ก็ชนะเราไม่ได้แล้วคุณพวกเรารอดแล้วคุณ พวกเรารอดแล้ว
เหรอใช่เหรอ
หมดแล้วเอาไป
ใช่
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
เลย
ใช่มันตายหมดแล้วคุณ
อ๋อ
ยังไม่มีชีวิตแล้ว
ใช่มันคงไม่มีชีวิตต่อไปแล้วแค่นี้พวกเราก็ชนะแล้วโ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะซอมบี้มันก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วไหมอะ
มตามพี่มาโมตามพี่มา ดูดิโมเนี่ยซอมบี้เดินแข็งโม ดูดิ
<laughs>
ซอมบี้เดินแข็งโอเคโอ้โหชนะแล้วเย
เย้
ไอ้โมระวังถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราช่วยคนในบ้านรอดแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ